Big ว้าว ว้าวเขาเรียก lobster mushroom นะคะ เพราะว่าสีเหมือน lobster นะคะเปิดนะคะ ว้าว ว้าว นี่นะคะ บางที่ก็จะดอกบานมากนะคะ อาจจะเป็นไซส์นี้นะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากันต่อ เย่เย่เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถบ้านนะคะกำลังเตรียมตัวออกไปหาเห็ดนะคะ ก็มีฝนตก สองสาม วันแล้วนะคะ แล้วก็พี่ยานะคะ คนที่เคยพาเจไปหาเห็ดนะเขาบอกว่าเห็ดเริ่มออกแล้วเห็ดเหลืองกับเห็ด lobster นะคะ ก็ว่างๆแล้วนะคะ ขายของเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูเห็ดกัน แล้วก็ถือว่าไปพักผ่อนด้วยนะ ตอนนี้ก็เจกำลังจัดของอยู่ในรถบ้านนะคะ ก็เตรียมของนะคะ เตรียมข้าว เตรียมขนม เตรียมอาหารนะคะ เพราะว่าที่ที่เจจะไปเนี่ยไปนอนสักสองคืนสามคืนนะคะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ เราจะไปอยู่ในป่ากันนะคะนี้ห้องนอนก็ปูผ้าปูที่นอนเรียบร้อยนะ ปูผ้าปูที่นอนเจจะเปลี่ยนทุกครั้งนะคะ คือถอดเอาไปซักทุกครั้งนะคะ อันนี้คือเอาสไลด์เข้ามาแล้วเนาะ มันก็จะดูแคบๆนะคะ ก็เตรียมไดเปอร์น้อง เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟ นี่ ก็ เจต้องขนของเข้ามาใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะเจกับมาวินไม่ชอบเอาของไว้ในรถบ้านนะคะ เวลาใช้เสร็จนะคะ เจก็จะขนของลงทุกครั้งนะ เรากลัวหนู กลัวแมลง กลัวอะไรขึ้นนะคะ อืม นี่นะคะ เตรียมตัวไปเที่ยวแล้ว ก็เดี๋ยวเจจะทำข้าวเหนียวไปด้วยนะ โดยไมโครเวฟนะคะ เจก็แช่ข้าวกับน้ำร้อนไว้แล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาใส่ไมโครเวฟประมาณห้านาทีก็จะได้กินเลยนะ คนมันหน่อยนะคะ ดูเหมือนมันจะไม่เป็นข้าวเหนียวใช่ไหมจริงๆ พอมันหายละอุนะคะ แห้งๆหน่อย มันก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ มันก็จะติดกันเนาะ ดูอย่างนี้เหมือนร่วนๆนะไม่เห็นเป็นข้าวเหนียวเลย ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ พอมันเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ออกสายเลยประมาณบ่ายสองกว่าเลยนะคะ ก็จะถึงที่นั่นประมาณหกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนอนในป่ากัน ไปไหนลูก ไปเที่ยว ไปเที่ยวเลส ไปเที่ยวเลสเตอร์ ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะคะ ข้างก็จะเป็นป่าหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะคะ แบบนี้ ก็จะลานพวกนี้จะจะไว้ให้แบบว่ารถบ้านรถเทรลเลอร์มาจอดนะคะ แต่ก็ แต่ก็ต้องมีใบจอดนะคะ เราซื้อรายปีไว้นะคะ เป็น state park นะคะ ก็คือเหมือนของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะคะ ก็รอบๆเนี้ยเป็นป่าหมดเลยนะ ก็หวังว่าจะมีเห็ดนะคะ ก็เราจะอยู่ที่ประมาณสองคืนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อเรื่อยๆนะ เจกับมาเที่ยว เจกับมาวินนะไปเที่ยวเหมือนเดิม
Uh-oh.
ไม่มีจุดหมายนะคะ อะไรลูก
Uh-oh.
โอโอเลยเหรอ เล่นอะไร คืออะไร
One
บื้นบื้นเลยเหรอ บื้นบื้นเหรอ เดี๋ยวออกไปไปเดินเล่นนะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นสำรวจรอบๆกันตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะคะ
Three, three, three.
เทรนลูกหกโมงเย็นก็เดี๋ยวออกไปเดินนิดหน่อยนะอีกประมาณสองชั่วโมงก็จะมืดนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มหาเห็ดนะ เดี๋ยวเราจะไปกับพี่ยานะคะ พี่ยาคนหาเห็ดนะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราออกไป
Mama,
เดินไปดูข้างนอกตรงนู้นกันนะคะ
Mama help. Mama.
เราก็จอดแบบนี้เลยนะ คันเดียวโดดๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ตรงนี้จะเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถกว้างๆนะคะ ก็บอกเลยนะ จอดได้ตั้งแต่เจ็ดวันถึงสามสิบวันเลยนะคะ ก็นี่นะคะ นี่มาดูตรงนี้นะคะ เห็นแบบตุ่มๆแบบนี้นะ เจเดานะคะว่าน่าจะมีเห็ดเอ่อ lobster นะคะ You want to open it?
Yeah.
Okay, open it.
Oh, me.
Open, open. ว้าว นี่นะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือ lobster นะคะ
What?
นี่อ่ะโหโหเลย lobster นะคะ ว้าว mushroom อันนี้ lobster mushroom นะคะ คือ job เลย เก่งมาก อันนี้ล่ะ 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 open เลย open เลย open อันนี้ล่ะคะ เปิดสิ แงะเลยแงะเลย
Um,
แงะเลย open ดิ
um,
ใช่ไหม เออ ปิดเลย pick up เลย pick up เลย pick up the mushroom เลย by your hand เอ๊ คือ
Yeah.
good job. เอ๊โชว์ mama. They have two mushroom. We call lobster mushroom. อาจจะมีอีกนะคะแถวนี้ อ๋อ นี่ออซินออซิน นี่ what is it?
Yeah.
Yeah, the mushroom. โอเค pick up เลย pick up เลย pick up เลย อึบเลย อึบเลย อึบเลยวู้เลย ว้าว นี่นะคะ เดินมาเล่นๆ โผล่มาให้เห็นแบบนี้เลย โอ้โอ้เบาๆเบาๆ slow down อืม นี่นะคะ สวยมากเลยเอาซิม small one สิ you เอา small put in your bucket this <laughs> ไม่เอาด้วยนะเอาซิมจะเอาอันใหญ่ กบด้วยกบกบเร็ว put it back put the dirt back ไป
ดูดิ
ไป เดี๋ยวเราไปกัน You see a mushroom over there?
Keep, keep looking.
I see
Keep looking.
mushroom.
Wow.
ว้าว B
Yeah, big.
Big.
Good job. มาเลย
O
โอ้โอเจอ chanterelle ด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ
Yeah.
อ่ะมาออสซิน โอ้โอนี่ นี่นะคะ อ่ะ ใส่ไว้ในนี้เลย bucket เลย chanterelle นะคะ chanterelle แต่เจไม่ได้เอามีดมาก็จะขออนุญาตถอนแบบนี้เลยนะ อย่ามาว่ากันนะ โอ้ยโอ้ยอืมนี่นะคะ chanterelle นะคะ
ได้ละ
นี่ มันเป็นบางสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์ก็จะดอกใหญ่ บางสายพันธุ์ก็จะดอกเล็กนะ นี่นะคะเจอนะคะ อยู่ตรงนู้น เยอะมาก ตื่นเต้นมากเอาซิมาเร็วเอาซิมา โอ้โหมาเลยเยอะมากค่ะ เยอะมาก โอ้โห ออสซินอ่ะดูโอ้นี่มาเดินเล่นๆ มาเดินเล่นๆ Sit here sit here sit here wait for mama wait for mama เออ ดูนะคะ ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกค่ะ โอ้โห ดูก่อนดูก่อน ดูนะคะนี่ นี่นะคะ นี่ โอ้แต่นี่มันอันนั้นแล้วอะมาวิน มันเน่าเรามาช้า
คอย
อ่ะอ่ะอ่ะรอซินจะเอาก็เอานี่นะคะ นี่น่าจะยังไม่แก่ นี่นะคะ อันนี้ใช้ได้
O C
โหเยอะมากอะแต่เสียดายมาช้าไปหน่อย
C
นี่ดูนะคะ เห็นไหมเนี่ย
C
ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ
O C
เขาเรียก lobster mushroom นะคะ
O
เพราะว่าสีเหมือน lobster นะคะ อันนี้แก่หรือยังอะเดี๋ยวดูก่อนเต็มไปหมดเลยโอ้นี่โอ้อันนี้ยังไม่แก่
Mm.
นี่อันนี้ยังไม่แก่นะคะโอ้ดูนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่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 ก็ใช่นะคะ นี่มาวิน ดูสิ ดูดิ ใหญ่มาก ใหญ่มากเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเจจะให้ดูนะอืมไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานมากแล้วนะ Are you ready มาวิน
Mm-hmm.
ดูนะคะทุกคนหนึ่งเราจะพยายามไม่ให้มันหักนะคะอู้หักจนได้หนึ่งสองสามโอ้ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากนี่ ดูออสสิโอเค ไว้ตรงนี้นะลูกนะ นี่ อันนี้อีกนะคะโหนี่ นี่นะ คือตรงนี้ใช่ทั้งนั้นเลยถ้าเจหานะ เจว่ามันต้องมีอีกแน่เลยอะ่ะ มันต้องมีอีกแน่เลย มันชอบขึ้นเป็นกลุ่มนะคะ มันชอบขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อน เสียดายตรงเนี้ย เนี่ยคือแก่แล้วนะคะ อันนี้ได้อยู่นี่นะคะ เดินแป๊บเดียววันนี้นะคะ เดินแบบว่าไม่ได้ไกลเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจว่าเราน่าจะหาได้เยอะกว่านี้นะคะ หายเหนื่อยเลยขับรถมาสามชั่วโมง โห ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานมากแล้วนะ หัวใจเต้นตุบๆเลยนะ สนุกมากนะถ้าหาเจอแบบนี้ นี่ค่ะ ป่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใกล้ๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เรามาแคมปิ้งก็ใช้ area นี้ได้ มันก็จะเป็นทั้งกลางวันและทั้งคืนนะคะ มากลางคืนก็นอนค้างอ่ะกลางคืนก็นอนกางเต็นท์ได้นะคะ กลางวันก็มาใช้แบบ day use นะคะ ใช้กลางวันมาเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ค่อยๆเดินนะน้องออสซิน นี่ mini chanterelle มากเลยนะคะ เห็ดเหลืองเล็กมากเลย
Thank you.
แต่ดูขานะคะ ขาใหญ่มาก ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้นะคะ ดูเล็กๆเต็มไปหมดเลยอะมาวิน แต่ tiny tiny a lot นี่อ๋อ tiny
Yeah.
นี่นะมีอันใหญ่อยู่ดอกหนึ่งนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ เล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่จิ๋วๆเลย เห็นไหม นี่นะคะ นี่ แบบนี้นะ
Here's a few more.
นี่ เยอะมากเลยนะคะ อาจจะทิ้งไว้สักวันสองวันก็อาจจะมี อาจจะโตขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะ เด่นเป็นสง่ามาวิน super big here no lobster ดูนะคะ เด่นเป็นสง่าเลย Big อืมว้าว ว้าว ใหญ่มากมาวิน นี่ สวยมากค่ะ สวยสุดๆ สวยที่สุด อย่าทำอย่าทำให้มันหักนะลูกนะอ่ะอ่ะ มาดูตรงนี้อีกบูมบูมแบบนี้นะคะ ตุ้มมาดูตรงอ๋อนั่นไง เปิดนะคะ <gasps> ว้าว ว้าวอือสวยมากเลยขอบคุณครับน้องออสซินอ่ะปิดไว้ไปไป thank you อ่ะแคลรี่เจออีกแล้วนะคะ เห็ดเหลือง แต่มันเล็กมากเลยอ่ะ นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดมาออสซินอย่าเหยียบนะลูกอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ นี่นะคะเห็นไหมนี่ นี่ใช่ทั้งหมดเลยโอ้ตรงนู้นนี่โอ้นี่นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่เห็ดเหลืองทั้งนั้นเลย นี่ ดูกลุ่มนี้นะ ดูกลุ่มนี้สิน้องจะโตไหมเนี่ยไม่รู้จะโตหรือเปล่านะคะ ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่าขอแล้วกันอยากเด็ดอุ้ยมัน อืม มันมือแต่ไม่
ไปมาคือ
เนี่ยเอาไปเนี่ย นี่นี่นี่แต่เก็บไว้นะคะเอาไป ไป
เอาดูดิ
นู่นนะคะ มองมาแต่ไกลเห็นสีแดงๆอยู่ทางนู้น ดูซิมาวินจะเห็นไหมนะคะ You see the mushroom Marvin? You see mushroom? Yeah. ดูนะคะ นี่ ขึ้นกันแบบนี้เลย ขึ้นกันแบบนี้เลยสองดอกนะคะ นี่นะคะ หนึ่งดอก สองดอกนะคะ นี่ แล้วนี่อีกหนึ่งดอก นี่ นี่ แล้วนี่อีกหนึ่งดอก อือหือ แล้วนี่อีกหนึ่งดอก
Me.
อันนี้ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ เก็บไว้ก่อนมันยังไม่แดงเนาะ อ่ะพูดเลยนี่นะ bucket เออ ไปเลย carry เลย
Ma,
ไป ไปไหนแล้ว ไปทางนี้ทางนี้ไปเดิน นี่เดินง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็อู้ตรงนู้น mushroom ป่ะนี่ไงมาวิเกิด yellow mushroom over there
Oh, up there.
อ๋อไม่ใช่นะคะ no ผลประกอบการของเราภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ ดู สวยมาก นี่บางอันแบบ สีสวยมากนะคะ ดู สวยมากนี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเห็ดเหลืองนะคะ แต่ที่นี่เหมือนกับ น่าจะเป็นไซส์นี้นะคะ บางที่ก็จะดอกบานมากนะคะ อาจจะเป็นไซส์นี้นะคะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากันต่อ เย่เย่เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกัน นี่นะคะ มีจอดอยู่คันเดียวนะคะ ที่นอนคืนนี้ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะกลับนะคะ เราจอดอยู่คันเดียวเลย
Yay!
นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะ ก็เห็ดเหลืองที่ได้มาเดี๋ยวผัดเนยกินง่ายๆนะ เดี๋ยวจะกินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำพริกนะคะ อืมสดๆนะคะ เพิ่งเด็ดมาเลยล้างให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ทำอะไรกินง่ายๆนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ มีสลัดนะคะ มีผลไม้ มีแตงโม มีอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีไก่ด้วย เพราะวันนี้เราไม่มีต่อไฟนะ ก็จะใช้อะไรอย่างประหยัดนะคะ อันนี้ก็มาจากโพเพนนะคะ ใช้แก๊สโพเพนเอานะคะ เดี๋ยวนี้กินข้าวเหนียวออสซินก็กินข้าวเหนียวนะคะ นี่นะคะ เจก็กินง่ายๆนะ มีเห็ดนะคะ มีไข่ ไข่ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำพริกนะคะ วันนี้กินง่ายๆไปก่อนนะคะ อืม ส่วนมาวินก็จะมี สลัดนะคะ ปูกินดีหน่อย <laughs> เอาไปกินปูนะคะ นี่นะคะ ส่วนน้องออสซินก็จะกินไข่ กินข้าวเหนียว มีหลายๆอย่าง แล้วก็กินปูนะคะ รวมๆกันนะคะ อืม นี่นะคะน้ำพริก ขนมาจากไทยนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ <laughs> น้องก็ซินครับนี่ข้าวเหนียว แล้วก็เห็ดนะคะ อืม water เหรอ อือหือเห็ดอร่อย เห็ดกรอบมากค่ะ อืม อร่อยไหม
T-Rex.
อือหือใช่เสื้อซีเล็กเลยนะเสื้อไดโนเสาร์เหรอ เจยังไม่ให้น้องกินเห็ดนะคะ
T-Rex. T-Rex.
อืมทีเล็กโอโชว์โชว์เสื้อเลยเหรอคะอืมอร่อย ตอนนี้ก็ได้เวลานอนกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีก ที
See.
พรุ่งนี้
I see.
Good night เร็ว Good night Good night เร็ว Good night Good night Good night.
Mom.